เป็นยังไงล่ะครับไอ้เรื่องความความน่ากลัวเรื่องเร้นลับที่คุณได้เจอมา
เห็นบอกเจอกลัวที่สุดในชีวิตเลย
กลัวมากเลยนี่เห็นบอกว่ากลัวแล้ว
ไม่ไม่กลัวพี่
ไม่กลัวเฮ้ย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 ดูไปดูมาหน้านายคล้ายหมอหยองเหมือนกันนะ โทษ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 นี่ผมมีปาปารัสซี่สมัครเล่น ได้ภาพตอนที่หมอหยองตกใจกลัว
ชีวิตมันต้องเดินตามตาความฝัน มีโอกาสคงได้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณบอมเบย์มากๆครับผม
นี่เล่นเสร็จแล้ว
หลังจากจบคอนเสิร์ตในคืนนั้นเลย
พร้อมกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
นี่เด็กคนนี้ครับ
น้องครับ มาลายขายไงอ่ะ
ยี่สิบครับ
สองพวง
เฮ้ย พี่ไม่มีหัว ไม่มีหัวไม่ขายอะไม่มีหัว
ตกพี่ผมลงแล้วพี่
จะตกกระบาลเด็ก
ไปต่างจังหวัดบ่อยๆเจออะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
ไปถึงอะไรพี่ผี ไอ้เนี่ย
ไอ้มึงเนี่ยผมมาเจอบ่อยพี่
เนี่ย อะไรผีผีก็เจอเยอะที่สุดในวงครับ แล้วก็กลัวที่สุดในวงด้วยครับที่เด็กครับถ้า ถ้าผมขับรถมาคนเดียวเด็กทักทีนะ ขับรถต่อไม่ได้เลย
นี่ไม่กลัวเลยนะ
คุยคุยกับคนขับรถครับผ่านวัดครับตอนนี้ ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวครับ
อ้าวเฮ้ย แล้วรถกูไปไหนวะเนี่ยมันก็น่าจะรอรู้ว่าคนลงมาเยี่ยว แล้วกูจะไปยังไง
ที่มา พี่ใช้กลิ่นเกินอะไรด้วยพี่ เออ
มันยังส่งนะยายพี่ยาย
กลิ่นแบบพวกน้ำอบมีใครใช้กลิ่นน้ำอบไหมครับ
ไม่เคยใช้กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมได้กลิ่นนะพี่
ได้อะไรไม่รู้
ขนลุก
เฮ้ย เฉียวมือกูโอ้โหเล็บกูหักเลย เล็บกำลังสวยด้วย โอ้เวรแท้ๆ โอ้ต้องเดินอีกแล้วเนี่ย
ไม่กลัวนะ ไม่กลัวนะ
เอ้ยกูต้องหาจนกูเหนื่อยกูไม่ยิ่งไม่สบายอยู่ เฮ้ย
ไปไหนกันนะ พี่
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยแล้วยังมาหลอกกูอีกอะหน้ากูก็เหมือนผีอยู่แล้วแล้วทำไมวิ่งมาทำไม นี่ไม่ใช่รถคณะเอดี้สแลมเหรอ กูตายแล้วขึ้นรถผิดแล้วโอ้แล้วหนีทำไมนี่หนีทำไม
โอ้ยร้องไห้เลย
ไม่น่าเชื่อเลย